Morning จ้า วันนี้นะคะ ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้า มีปลาวาฬนะคะ ครอบครัวปลาวาฬมาโผล่นะคะ ครอบครัวปลาวาฬสามโตเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง อั่น สิลงไปอยู่เด้อค่ะ เดี๋ยวสิกินกาแฟก่อน เห็นบ่น้อเนาะ โน่น ๆ ๆ เห็นบ่ ดำดำแบบนี้นะคะ โผล่ขึ้นโผล่ลงนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวกินกาแฟแล้วสิลงไปนะคะ อืม อืม เป็นตัวโต อืม อืม สามตัว สามตัว